คนไทย เธอเป็นคนไทย เรารักกัน เรารักกันไว้ คนไทยเหมือนกัน จะอยู่ภาคกลาง ภาคหอนออือหนือ
เหนือ
เหนือกำ
หอนอเอือเหนือ ภาคเหนือ
จะอยู่ภาค
ลูกลูกอ่านข้ามเห็นไหมครับ
จะอยู่ภาค มันถึงจะอยู่ภาคครับ
ครับ อ่ะ
จะอยู่ภาคกลาง ทา
ภา
ทอ
ภาคใต้ภาคเหนือ
ภาคเหนือ อีกสออานสา
อีสาน
อีสานตอไอแต่ไม่โทใต้
ครับ
จะอยู่ภาคไหนเราก็รักกัน
อ่ะครับ มาหน้านี้ ขยับมือมา
เรารักธง เรารักธงไทย รักประเทศไทย รักเรามีน้ำใจ อื่น
อือเอือ
อือ เอื้อไม่เอื้อเฟื้อ ต่อกัน มาทอ มันไม่รู้
ถอเออดอ
เธอ
เถิด
เถิดมารอง
มาร้อง
มาร้อง ทำนองไทยไทย จดจำเอาไว้ อย่าได้เกลียดกัน นี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมื่อไทยเมื่อทอง
เมืองไทยเมืองทอง
เมืองไทยเมืองทอง เป็นของ เป็นของคนไทย
ครับ
คนไทย เข้มแข็ง
ครับ
รวมแรง
ร่วม
ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติ
ยอ
ยออีงอยิงไม่ ยิ่งให้
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ ไทยสาร
ไทยสามัคคี
ไทยสามัคคี ธงไทย
ตอรอไอไตรรงค์
ตรง ไตรรงค์ เป็นธงสามสี ทออะงอทั้งโททั้งสามสิ่ง
อืม
นี้เป็นที่บูชา
นะ
สีแดงคือชาติ สีขาวคือ
ไม่มีคือ
สีขาวศาสนา
ครับ
น้ำเงิน ตามตา
งออามอ
งามตา
ครับ
พระมหาส
กษัตริย์ไทย
ไทย
ครับ
เรารักเพื่อนบ้าน
อือฮึ
ไม่รังไม่รานรุก
ไม่รานรุก
ใคร ใคร
ครับ
รานรุกแปลว่าอะไรครับ
รุกรานนั่นแหละครับ เหมือนกัน
แค่สลับครับ
ครับ
เมื่อยามมีภัย
ครับ
ร่วมใจป้องกัน
ครับ
เรารัก ทองอท้องโทท้องถิ่น
ครับ
ทำกิน บอแองอแบ่งปัน ทำทออีนอทินไม่โทถิ่นไทยเรานั้นช่วยกันดูแล
พรุ่งนี้อ่านอีกนะครับ
ครับ
นี่ยังอ่านไม่คล่องเลยครับ
ครับพรุ่งนี้